ค่ะเด็กๆมาเจอกันนะคะในหมวดภาษาค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านคำภาษาอังกฤษกันนะคะ ดูที่ว่าเด็กๆรู้จักตัวภาษาอังกฤษอะไรบ้าง เราเรียน phonics ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะเริ่มจากตัว A เลยว่าตัว A จะมีคำอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ และเด็กๆก็ทำไมคะ ลองมาออกเสียงตัว A กันนะคะ แล้วก็คำของมันนะคะว่ามีคำอะไรบ้างที่มีเสียง A นำนะคะ ค่ะมาทำกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆดูค่ะ วันนี้อาจารย์สุภามี A เห็นไหมคะ A เราออกเสียงว่า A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  เอ๊ตัว A อยู่ในคำว่าอะไรบ้างคะเด็กๆอ๋อ A อยู่ในคำว่า ant A N T ant มด A N T ant มด เห็นไหมคะ เราสามารถเห็นได้เลย A N มด A N มดต่อไป A อยู่ในคำว่าอะไรคะ A อยู่ในคำว่า arm A R M arm แขน A R M arm แขน A อยู่ในคำอะไรอีกคะเลื่อนเล็กหน่อย A อยู่ในคำอะไรอีกได้คะ A apple A apple รู้จัก apple ไหมคะ A apple ผล apple นะคะ A apple ดูนะคะ เรามี A A อยู่ในคำว่า ant มด A ant มด A arm แขน A arm แขน A apple ผล apple นะคะ วันนี้อาจารย์สุภาสะกดคำ A เห็นไหมคะที่ขึ้นต้นด้วยตัว A มี A H มด A arm แขน A apple ผล apple อาจารย์สุภาสะกดกี่ครั้งคะ กี่คำเอ่ยหนึ่งคำ ant สอง arm สาม apple เด็กๆลองไปหาคำนะคะที่มีตัว A นำหน้าเห็นไหมคะ A A ant A arm A apple ant arm and apple เด็กๆไปหาให้อีก 3 คำนะคะ ส่งคลิปมาให้ดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะ รู้ว่าตัว A มีคำอะไรบ้างนะคะ เราสามารถออกเสียงแล้วก็สะกดได้อะไรบ้างนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆก็จะได้คำศัพท์เพิ่มขึ้นนะคะ ในการอ่านนะคะ ต่อไปถ้าเด็กๆโตขึ้นเด็กๆก็จะได้ทำไมคะ เขียนนะคะ วันนี้เราได้ภาษาพูดก่อนนะคะเด็กๆ ค่ะ มาลองดูเลยค่ะตัว A จะมีคำอะไรบ้างอยู่ในตัว A นะคะ